ไปอะไรนะ
อีแม่ยาน <laughs> ตา
ใช่ โอเค
แบบตากแดดเลยเว้ย
<laughs>
<laughs>
ไป ไปวัด
เล่นตากแดดกันเลยนะมุก
อืมโอเค
จะไปวัดกันจ้า
ใช่ไป นี่นี่คนสิไปกับบัดนี้แหละบัก เย็นอยู่นะมัน
เย็นเนาะเย็นเย็น
อืม
นี่ไงนี่ไงศิลา
ใช่
ศิลาน้อย เด็กๆเขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะ
อืม เขามั่นใจในระบบ safety
เขามั่นใจในความปลอดภัยในงานกรมอุตุ
ใช่ กรมตุนเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่ซ้ายเดี๋ยวก็ดูขวา <laughs> หมุนอยู่นี่นะ
<laughs> โอ้ยเงือดตอนมาสร้างนี่นะ
เออ
วัดอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ตอนเขาสร้างตอนที่หลังใช้เฮลิคอปเตอร์มา
เออ
drop ลงก็ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเอาเฮลิคอปเตอร์มา drop ลง drop ลงนะแต่ว่า
บ่อยากเดา
ไม่
นี่มันไม่มีมีอะไรรับเลยนะเด็กๆอ่ะ
ใช่
ถ้าดื้อแล้ว
หล่นเลยล่ะ
บ่ได้เลย
ก็กอดไว้คือยายนั่นแหละ
มีกาก็ไม่ให้เลยแหละเนาะ
ใช่
มันต้องคือครอบไปเลยนะเป็นแบบ
นั่นไงนู่นนู่นนู่น
ใช่
ที่เดินหน้าผาเดินเออใช่ที่เราเดินหน้าผาเราเห็น
นั่นแต่ที่เราเดินนะ กระจก
ใช่และเห็นไอ้ไอ้ข้างบนข้างหลังนี่คือว่ามันอะไรน่ะนะที่ว่านะ
เอามีดุ้งดึงดุ้งดึงอีกบัดนี้เอาดุ้งดึงดุ้งดึง
เนี่ย ที่เราเห็นเคเบิลเราอยู่เราเห็นเคเบิลขึ้นน่ะนะ
อืม ในคนคนคน ห้องเสียเดียวนะคะเจ้ากะ
เออ
ท้องฟ้า
นี่เราเดินแล้วในกิมเดินเราไปเจอกันตรงนู้นน่ะ
นั่นแหละให้ดิ
นี่ไงที่เราขึ้นไปนะ
เออ นะเด็กเล็กๆอะตาดูสิ
เออ
สองขวบสามขวบ
ไหน อ๋อนู่นตรง
นั่นดิ
พ่อไม่จับได้เลย
หนูอันนั้นแห้งน้อย นี่ไงคนคน
ที่เราเดินหน้าผาเดินรอบื
อ ม ข่อยยาน ใครกลัวความสูงหมดสิทธิ์
นี่ไงที่เรากินน้ำกินอะไรตรงนั้นน่ะ
อืม
เราเริ่มต้นขึ้นมาใหม่นะ
เขาก็มีที่พักเป็นจุดๆอือหือพี่น้องเขาก็บ่อยากเลี้ยวคือกัน <laughs> โอ้โหแบบ
ใช่
นนคนคนเดิน
หลานน้อยแล้ว
อืมอืม
ตาก็อยู่ข้างหลังเราก็รับตาเลย
นั่นแหละคน
ตา
เออเจ้าอย่ารับได้อ่าวเอ้ย
กัน